สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับมาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งรุ่นยอดนิยมรุ่นยอดฮิตนะครับมีกันทุกคนเลยนะครับเหรียญช้างชนช้างเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกไม่ว่าจะเป็นเหรียญ สิบบาทห้าบาทสองบาทหนึ่งบาทนะครับ จุดสังเกตเหมือนกันนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับนี่ใครยังไม่เข้าใจดูเลยนะครับทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับสอบถามกันมาบ่อยนะครับรุ่นนี้รับซื้อเท่าไหร่อาอาจจะเคยมีคนประกาศรับซื้อเหรียญละเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนแต่ว่าจะต้องทำใบรับประกันอันนั้นนะก็คือเป็นเรื่องของมิจฉาชีพเราอย่าไปสนใจนะครับใครที่มาประกาศรับซื้อเหรียญราคาสูงๆแล้วให้ทำใบรับประกันมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือพื้นฐานนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเหรียญมันราคาเท่าไหร่เหรียญแบบไหนที่มันมีราคาถ้าเราไม่รู้ราคาเราไม่รู้อะไรเลยนะครับแล้ว มีโอกาสโดนมิจฉาชีพหลอกได้ง่ายๆนะครับเหมือนเหรียญแบบเนี้ยเหรียญปกติทั่วไปกาญจนาภิเษกนะครับในกลุ่มซื้อขายอาจจะขายกันเหรียญละ สิบเอ็ด สิบสอง บาทสภาพสวยๆนะครับแล้วถ้าเกิดมีใครมาซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนนะมันไม่ใช่อยู่แล้วนะครับราคาสูงเกินกว่าท้องตลาดมันไม่ใช่นะครับยิ่งเป็นเหรียญแบบปกติแบบนี้ด้วยยิ่งยิ่งยิ่งไม่ใช่แน่นอนนะครับอ่าคราวนี้มาที่เนื้อหาของของคลิปนี้นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้พระเศียรตรงเจอแล้วไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเหรียญปกตินะครับ เป็นเฉพาะรุ่นนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับแบบที่ขายได้จริงๆนะครับมีตัวอย่างให้ดูประมาณสามแบบนะครับ อ่ารูปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นในรูปแบบของของพระเศียรขวางแบบนี้ขายได้นะครับเล่นกันหลักร้อยนะครับเดี๋ยวผมแจ้งราคานิดนึงคือราคาซื้อขายแต่ละเพจแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับบางที่อาจจะแจ้งราคาสูงๆราคาเว่อร์ๆไปนะครับก็แล้วแต่นะครับใครอยากจะสอบถามก็สอบถามไปหลายๆเพจก่อนก็ได้นะครับว่าราคาจริงๆที่เขาซื้อได้เท่าไหร่นะครับส่วนผมผมก็แจ้งราคาที่ผมซื้อได้นะครับอันเนี้ยผมซื้อ สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ อ่าอันนี้คือแจ้งราคาแบบแบบตรงๆเลยชัดเจนเลยนะครับอ่าราคาถูกไปก็ไม่ต้องส่งมานะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับท่านจะได้ไม่ไม่เสียเวลาในการส่งมาถามผมนะครับอันเนี้ยซื้อสองร้อยไม่เกินห้าร้อยนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นในรูปแบบของพระเศียรขวางส่วนถ้าเป็นกาญจนาภิเษก หัวกลับแบบนี้แบบนี้หายากนะครับหายากที่สุดนะครับหายากกว่าขวางกว่าเอียงอีกนะครับอันนี้เป็นเป็นพระเศียรกลับแบบเนี้ยผมซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับซื้อตอนเนี้ยน่าจะไม่เกิน สองพัน บาทสภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี นะครับไม่เกิน สองพัน บาทคือราคาที่ผมซื้อได้จริงนะครับพูดในราคาที่ซื้อจริงนะครับอ่าเริ่มต้นที่ห้าร้อยถึง สองพัน บาทนะครับหัวกลับแบบนี้แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครมีแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของการการเอียงนะครับ ไม่ถึงกับขวางแบบเนี้ย ก็ อ่าก็มีราคานะครับ ซื้อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้คือแจ้งราคาที่ซื้อได้จริงๆนะครับ ไม่ได้แจ้งราคาเวอร์เกินไปนะครับ อ่าถ้าเป็นเอียงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเอียงเล็กน้อยนะครับ ก็ก็ก็ซื้อได้เริ่มต้นที่ร้อยอ่ะนะครับ เพราะว่ามันมันราคามันขึ้นอยู่กับลักษณะของการเอียงด้วยนะครับ อ่าอันนี้เป็นการเอียงเล็กน้อยนะครับ เหรียญปกติจะเป็นตรงแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ตรงนะครับ แล้วมันมีหลายรูปแบบมันมีหลายองศานะครับ ราคามันก็ขึ้นอยู่กับองศาแบบนี้แหละครับ อ่าอันนี้เริ่มต้นที่ร้อยบาทนะครับ แจ้งราคาซื้อได้จริงนะครับ อ่าแล้วก็มีมีมีแบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบขวางนะครับ แล้วก็แบบนี้เป็นหัวกลับนะครับ คืออยากจะให้ดูคลิปให้เข้าใจมากกว่านะครับ ขายไม่ขายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ดูคลิปเข้าใจมีความเข้าใจ รู้ว่าเหรียญแบบไหนหายาก รู้ว่าเหรียญแบบไหนมันมีราคาจริงๆนะครับ ท่านจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ <laughs> เหรียญมันมีราคาซื้อขายอยู่นะครับ ไม่เชื่อผมก็ลองเช็คดูในกลุ่มซื้อขายก็ได้นะครับ ราคามันก็ไม่ต่างไปจากที่ผมมารับซื้อสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าการที่ผมมารับซื้อคือผมเป็นพ่อค้านะครับ ก็คือ ก็จะต้องซื้อในราคาที่ไปขายต่อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเหรียญมันสูงเกินไป ซื้อมาแล้วขายต่อไม่ได้ อันนั้นน่ะก็คือยังไม่ได้รับซื้อนะครับ มันมันเหตุผลง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ ผมทำคลิปง่ายๆ พูดตรงๆ แนะนำง่ายๆ แบบกระชับกระชับนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สอบถามกันเข้ามา แล้วก็ยังไม่เข้าใจกันเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังตอบตอบตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่เลยนะครับอ่าเอาชัดๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นด้านก้อยกับหัวตรงกันแบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ รุ่นกาญจนาภิเษกจะต้องจะต้องเป็นหัวกลับแบบนี้ถึงจะขายได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ